รถไฟมาแล้วนะครับ
โดยสารกลับรถที่384จากฉะเชิงเทรากรุณาเข้าพักได้เลย2 39ขอบคุณค่ะ
รถไฟมาแล้วคันที่เราจะไปกันครับ ขบวนญี่ปุ่น ยาวมาก จะขึ้นรถไฟแล้วนะครับ ไม่รู้เลขไหนเนี่ยนี่เพิ่งเลข6เองเว้ย
ไปดูด้านหน้าเนี่ยครับรูปแบบเนี่ยแล้วแต่ท่านจะจินตนาการ
รถออกแล้วนะครับ
บ้างก็บอกว่าเป็นหุ่นยนต์เป็นกันดั้มหรือเป็นฮิปโปก็แล้วแต่จะดู นะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ แต่ด้วยความที่ว่าขบวนรถไฟนี้เนี่ย ด้วยความที่ความสำคัญของไทยญี่ปุ่นเนี่ยมันจะครับก็สามารถสแกน
อันนี้คืออาหารนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดดูที่มันมีอะไรบ้าง
นะครับเป็นไลน์
ช่วยเปิดหน่อย
นะเผื่อว่าครั้งต่อไปท่านจะได้ติดตาม
เปิดเห็นไปพร้อมกันเลยเพื่อความเซอร์ไพรส์อุ้ยโอ้โห
ได้ยินไหมครับโอเค
ได้เว้ย ดูดีเนี่ย
ลองนะครับท่านไหนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของที่ 5183นะครับท่านสามารถที่จะสแกน
ตอนแรกนึกว่าแบบ โหเนี่ยอะไรเนี่ย ถ้าทางจะเป็นไก่
นะโทรศัพท์ท่านสแกนเพื่อท่านจะได้ติดตามนะครับ
โหท่าทาง
อันนี้
ไปได้เดี๋ยวลองกินก่อนแล้วกัน
ขบวนที่วิ่งเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอยู่ในขณะ
ขนมมาแล้วครับ ขนม แจกแกะดูมันเป็นไง คืออะไร มาดูนะครับ ขนมอาหารว่างมีแค่นี้แหละไม่รู้ว่าจะเยอะ เฮ้ยโอ้โห นี่ มีนี่ด้วย ไฟ คือทาร์ตไส้มะม่วง ชื่อขบวนรถไฟ ด้วย อ้าว ตอนนี้เขาให้แวะลงมาถ่ายรูปครับ โอ้โห กลัวมือถือหล่นเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ แรงมาก ลมแรงมากกล้องจะหล่นจากหลุดจากมือนี่ก็ไม่ต้องเก็บไม่ต้องไปงมแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็ถ่ายกันหมด โอ้โหตรงนี้มันเป็นนี่ด้วย รางรถไฟอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวให้เขาถ่ายให้ก็ได้ ให้เขาถ่ายกันเองก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวให้เขา อ่ะหลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้ว เราก็จะเดิน กลับ แล้วครับ นี่คือจุดชมวิวนะ ที่ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ขบวนรถนี้เขามาจอดให้ถ่ายรูปกัน ตรงนั้นมีวัดจีนด้วยสวยไม่รู้ขากลับจะแวะเปล่า อยากไปอ่ะวันหลังถ้าเกิดไม่แวะขาขับมาเที่ยวเองดีกว่า <laughs> เฮ้ยวัดนั้นนะ
ไม่รู้ชื่อมาไม่ถูก
เนี่ยตอนนี้ไม่มีคนถ่ายแล้วเขาขึ้นรถหมดแล้วเว้ย อยากถ่ายเลย เดี๋ยวก็จะไปต่อรถบัสไปไหว้พระก่อนนะครับ โอเค วันนี้เดิน ชม ชุมชนตลาดบ้านใหม่ตลาด100 ปี ที่ ฉะเชิงเทราครับ เราดูของไปเฮ้ยโหนี่น่ากินนะเว้ย ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย
แต่เย็น
โอ้ยนี่หอยจ้อ โอ้ ไม่เอา
ของเราทำเองค่ะหอยจ้อ
ไม่เอา ไม่ไหว อันนี้ ได้เปิดพิสดารด้วยครับ โอ้ เดินไปนี่ทะลุไปนี่เป็นแม่น้ำใช่ไหม ไหนไปดูหน่อยสิไปไหม นี่เขาเป็นร้านอาหารเข้าไปไม่ได้ เข้าไปร้านอาหาร เดินต่อ โทษ
อ๋อจากฝั่งโน้นใช่ไหม
โอ้โหเข้าไปลึกนะเนี่ยข้างใน
ไม่วันนั้นที่เรามาจากด้านนี้ไง
ข้างในลึกนะเนี่ย
เราไม่ได้ตัดมาด้านนี้ไง
มันว่าไม่ใช่อ่ะมันนี่มันอยู่ในเมืองละอันนั้นที่เราไปมันไม่ได้อยู่ในเมืองเลยคนละที่ มีปล่อยปลาด้วยครับ นี่ทำอะไรกัน ฝึกซ้อมกันเหรอ เขาเรียน
เฮ้ยอะไรเกี่ยวฉัน แต่ตะกี้เห็นลำอยู่นี่ตรงนี้ไม่ใช่
เขาฝึก
ขับรถมาแล้วก็มาตรงนี้ ว่าจำได้
มีร้านกาแฟด้วย ร้านกาแฟสวยอะปุ้ยดูดิ โอ้ ยาวเนี่ย อันนี้ขายอะไรครับ แค่กิน โอ้ยนี่มีขนม ขนมเปี๊ยะครับ ตรงนี้เหมือน ตลาดน้ำอันนี้เลยปุ้ย
ต้นหวายเหรอ
<laughs> เหมือนนอนหวาย เป็ดเห็นเป็ดพะโล้อ่ะ
หัวควรครับเหลืออยู่แค่นี้หมดแล้วนะครับ
เราดูได้มีใครเดินมากับเราหรือเปล่า
ปล่อยปลาอีก ก็ได้ปล่อยอย่างนี้ได้ออกแม่น้ำเลยนะ
ปลาบูเท่าไหร่คะ ได้300
นั่งเรือไปปล่อยปลา
นั่งเรือไปพายได้ไหมพายไปปล่อยได้ไหม พาไปปล่อยได้ไหม บอกมา300นะ
อ่ะปล่อยปลาแบบใหม่ เรือมา อ่ะเดินชมวิวแม่น้ำหน่อย ก่อนจะกลับ ตลาดบ้านใหม่ ถ่ายรูปได้ อ้าวล่องเรือแล้วครับตอนนี้ เรือออกแล้ว ตอนแรกก็ไม่ร้อนนะใส่ชูชีพแล้วร้อนเลย เรือออกแล้ว ทานโทษ ทานโทษ ด้านนี้ เออ จับตัวเขาชั่วหน่อย สองคนนี้
ฮัลโหลโอเคนะครับทุกท่านสวมชูชีพเรียบร้อยนะครับตามกฎของการท่า นะฮะเดี๋ยวเรือเราจะออกนะครับเรือเราจะออกเป็นลำแรก ไม่ใช่ลำแรกหรอกพอดีเราจอดอยู่แล้วมันออกง่าย นะของเขาติดกันกว่าจะแกะเชือกอะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไล่ๆกันมานะฮะ ถ้าตรงไปเรื่อยๆเราจะออกทะเลนะ เราจะออกทะเลใครอยากไปเกาะเสม็ดไหม จะได้พาไป เอาลำนี้พาไป <laughs> อันนี้มันเป็นเรือสำหรับวิ่งในแม่น้ำมันออกทะเลไม่ได้นะฮะออกทะเลได้แต่มันไม่ปลอดภัย นะครับนี่คือลำน้ำบางปะกงนะครับลำน้ำบางปะกงหลายๆคนสงสัยว่ามันมาจากไหนมันมาจากหนึ่งแม่น้ำนครนายก มาจากเขาใหญ่ มาจากป่าสักชลสิทธิ์มาจากแก่งหินเพลิง นะฮะเหมือนกับปิงวังยมนา
อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสิน วัดนี้สวย
ขวามือครับพระอุโบสถสีทองหรือวัดปากน้ำโจโล นะฮะคำว่าโจโลคือ จ้วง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 ครับอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ แน่นอนครับเป็นจุดพักทัพก็มีอนุสรณ์ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินเช่นกันครับ มีพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินเช่นกัน รัชกาลที่5เสด็จประพาสที่นี่นะครับ แล้วก็ทรงมีดำริให้ พระองค์เสด็จที่นี่หลายหลายจุดด้วยกันแล้วก็มีดำริให้ พัฒนาที่นี่ที่นี่ที่นี่นะครับ
ตอนนี้เราก็ขึ้นเรือมาแล้วนะครับ ภาพตัดมา โอ้แวะมาที่นี่เดี๋ยวจะให้ดูภาพอลังการ ดู ใหญ่มากครับพระพิฆเนศ เจอหน้าผากด้วยเหรอ อะไร ใหญ่โตมาก นี่อะไรหอยทากมันจะเหยียบไหม วันนี้ชื่อวัดอะไรนะพุทธ ไม่รู้ นี่ก็ ที่นี่เป็นที่สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะพากลับคือข้างรถไฟกลับละ อาหารก็ไม่มีแล้วตอนเย็น มีคนอินเดียมาด้วยเพื่อน บูชาพระพุทธเจ้าที่ อันนี้ก่อน นี่ก็ ขบวนขากลับแล้วนะครับ ขากลับ เขาก็จะกลับเก้าอี้เราก็จะมานั่งอยู่ข้างหลังแทนที่ขามาจะอยู่ข้างหน้าสุด นะเปิดของว่างขากลับดูดิมีอะไรบ้าง ให้ทีมงานเปิดก่อน <laughs> โอ้น้ำองุ่น ใช่ไหม โอ้ คือ ฝอยทองอาหารเย็น ครับ โอ้ ก็มีนี่ เล จบทริปแล้ว เดี๋ยวไปจบทริปที่หัวลำโพงแล้วกัน แล้วก็มีของที่ระลึกจากการรถไฟนะครับ เป็นพวงกุญแจ โอ้โหนี่สวยมากเลย ของแรเนี่ยหายาก มีอีกแบบหนึ่ง ให้มาสองแบบครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ สถานีหัวลำโพงมืดแล้ว เมื่อเช้ายัง ตอนเช้ามายังสว่าง อ้าว ไปดูหน้าขบวนก่อนครับ รถด่วนขบวน พิเศษท่องเที่ยวฉะเชิงเทรา เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วมา จุดหมายปลายทางหัวลำโพง เวลาตอนนี้ 6:40 น.เราก็จบทริปนี้เลยแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอขอบคุณที่ใช้บริการ การรถไฟแห่งประเทศไทยพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ